สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าซาร่าสิริสุวรรณนะคะ ก็ อยากจะมาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับความโปรดปรานนะคะของพระเจ้าที่ที่มีในชีวิตนะคะ ก็ พี่น้องคะตั้งแต่ที่เราเชื่อฟังเนาะพระเจ้าก็จะจัดเตรียมทุกอย่างให้นะคะ แล้วก็ล่าสุดที่อยากมาเป็นคำพยานก็คือ เราไม่ต้องไม่ต้องขายของเองอะ่ะมีคนขายแทนเราอะค่ะก็คือเหมือนแบบมีออเดอร์มาอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปส่ง เราไปส่งเราก็คิดว่าแค่นั้นใช่ไหมคะแต่มันมากกว่านั้นก็คือพอไปถึงปุ๊บเขาก็ขอ add ไลน์แล้วก็เขาก็เหมือนแบบเดี๋ยวเปิดออเดอร์ให้นะเขาก็ไป เปิดออเดอร์ในโรงเรียนซึ่งซึ่ง เราไม่เคยไปเราคิดว่ามันมันไกลอะเนาะมันแบบดูห่างไกลจากตัวอำเภอเราก็ไม่อยากไปแต่ว่าพอไปถึงแล้วมันโรงเรียนมันใหญ่มากนะเราคิดว่ามันเป็นโรงเรียนเล็กๆบ้านนอกธรรมดานะแต่มันมีแบบตึกหลายชั้นหลายหลายตึกมากๆเลยจนแบบว่า เฮ้ยเราไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็จนสุดท้ายเขาก็ ไปเปิดออเดอร์ให้ ก็สั่งมาอีกวันหนึ่งจากที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเราต้องเอารถยนต์ไปส่งอ่ะพี่น้องจนแบบ เขาก็บอกมาอีกว่าอยากสั่งอีกแต่เราบอกว่าเออพอดีเรามีธุระต้องมาเชียงใหม่ก็เลยบอกว่าเออ เดี๋ยวขอเป็นอาทิตย์หน้า ทีเนี้ยมันมีความรู้สึกในใจขึ้นมาว่าพี่น้องถ้าเราเป็นคนที่โปรดปรานนะที่พระเจ้าโปรดปราน เราไม่ต้องทำอะไรเองทุกอย่างมันจะมาโดยการจัดเตรียมของพระเจ้าทั้งหมดเลย อย่างที่เมื่อวานข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนพี่น้องเนาะ ไม่ได้คิดว่าจะได้ไปแต่ก็ได้ไป แล้วก็ ทุกอย่างพระเจ้าจัดเตรียมให้หมดเลยมีพี่น้องเป็นพรให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วข้าพเจ้าก็มานั่งทบทวนว่าณณช่วงเวลาเนี้ยข้าพเจ้าแค่คิดนะพี่น้อง แล้วทุกอย่างมันก็จะได้มาอย่างง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องพยายามโดยที่เราไม่ต้องออกแรงแล้วโดยที่เราไม่ต้องทำเองอย่างเราอยากกินอะไรที่มันแพงเราก็ได้กิน คือถามว่าเมื่อก่อนน่ะเราเราใช้ความพยายามนะเราอยู่เชียงใหม่เราเราเราแบบอยากอยู่ด้วยตัวเองอ่ะ เราก็ต้องแบบร้องไห้บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องอดทนอย่างเงี้ยแต่พอเราเชื่อฟังที่เราจะกลับไปอยู่ที่ลีนะที่ที่พระเจ้าเรียกเราไปอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นว่า มันไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยค่ะแต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตจริงๆก็เชื่อว่าพี่น้องจะถึงจุด จุดที่ข้าพเจ้าได้รับณจุดนี้เหมือนเหมือนกันนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะพระเจ้าจัดเตรียมให้หมดเอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ